เดี๋ยวก่อนสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคอยู่แล้วก็นะครับผมนะฮะร้านพี่มีบริการเติมโรบัคแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะมีทั้งกด game pass กด item ต่างๆนะครับผมนะขายไก่ตันรวมไปถึงทางด้านของการเติมโรบัคระบบ ไอ ดี Pass นะครับผมนะฮะโอ้โหราคาถูกมากเลยนะครับผมนะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับกดเข้ามาที่ตรงนี้ครับผมนะเติมโรบัคระบบ ไอ ดี Pass เติมง่ายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคุณผู้ชมฮะหลังจากที่กดเข้ามาแล้วนะครับผมนะเราทำการเลือกจำนวนโรบัคที่ต้องการได้เลยนะครับผมนะฮะยกตัวอย่างเช่นสองร้อยตรงนี้นะผมนะฮะได้แปดร้อยโรบัคโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดแต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะผมนะก่อนเติมทุกครั้งเนี่ยกรุณาอ่านข้อความตรงนี้ด้วยนะครับผมนะฮะว่ามีเงื่อนไขยังไงในการเติมบ้างนะครับผมนะฮะง่ายๆเลยนะครับผมนะรอเพียงแค่เจ็ดวันหลังจากกดซื้อนะครับผมนะโรบัคก็จะเด้งเข้าตัวโดยทันทีหลังจากที่ทำการกดเลือกไปแล้วนะครับผมนะว่าจะเติมอะไรเนี่ยให้เราทำการกรอก ไอ ดี Roblox แล้วก็รหัส Roblox ตรงนี้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็กดยืนยันคำสั่งซื้อไปเลยนะครับผมนะฮะหลังจากทำการกดสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมนะฮะเราสามารถเล่นเกมได้ตามปกติเลยนะครับผมนะเพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้นนะครับผมนะโรบัคก็จะเด้งเข้าตัวอัตโนมัตินั่นเองนะคุณผู้ชมฮะไม่ต้องกังวลนะครับผมนะว่าจะได้ของหรือเปล่าไม่ต้องกังวลว่าเราจะโดนเกรียนหรือเปล่านะครับผมนะถ้าเติมกับร้านพี่เนี่ยไม่มีโกงไม่มีเกรียนล้านเปอร์เซ็นต์ได้แน่นอนนะครับผมนะเพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับผมนะฮะไปรับชมวิดีโอกันต่อเลยนะครับผมนะไป เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เราก็มาอยู่กับเส้นทางสู่สามสิบล้านกันอีกแล้วนะครับผมนะฮะมาอยู่กับทางด้านของผลโกสนะครับผมนะฮะ ผลผีนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะเหมือนกูจะโดนเล่นอีกแล้วนะครับผมนะฮะโอ้โหเปิดคลิปมาก็จะเอากูเลยหรือไงเฮ้ยมาดิมาดิโอ้โหเอาไปก่อนเลยนะครับผมมันจะโดงบอกเลยว่ากูมีลูกน้องด้วยเออฟิวฟิวอ่าแช่แข็งว่ะเอาวะเฮ้ยโดนลูกน้องกูไล่ตีอะครับลูกน้องดูดิเฮ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงยังไงเหมือนจะมีคนมานี่ว่ะปึ๊บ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 อ่าโดนแช่เลย ปึ๊บปึ๊บโอ้โหอะโดนเฉยเหี้ยแม่งผลอะไรเดียวโอ้ยโดนว่ะเอาว่ะปึ๊บปึ๊บตูมตายเปล่าโอ้โห ปึ๊บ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 โอ้โหเอาระเบิดตูมแช่หน่อยอือหือตุยเย่เลยนะครับผมนะมีบางอาจใช้หมัดเดียวกับกูกูดูว่ากูกด skill ติดแล้วที่ไหนได้ไหมติดนะครับผมเนาะไอ้เอ้ยผลที่เรียกคือแบบค่อนข้างที่จะเล่นยากน่าดูเลยนะครับผมนะดูจากทรงเมื่อกี้นี้แล้วก็คือว่า skill หนึ่งเนี่ย stun นะครับผมนะแล้วก็เออมันมี delay ด้วยนะคือไม่ใช่กดปุ๊บแล้วมันแช่เลยไม่ใช่นะฮะมันมี delay นิดหนึ่งนะครับแล้วก็ skill นี้ก็ระเบิดรอบตัวนะครับผมนะเป็นเสียงคำรามวิญญาณนะฮะ ฟังแล้วน่ากลัวปะล่ะเฮ้ๆส่วน skill นี้เนี่ยก็ดีไม่แพ้กันนะครับผมนะ combo กับ ulti เนี่ยโคตรแรงเลยนะครับเหมือนจะมีคนมาเว้ยเฮ้ยยังไงอ้าโดนเว้ยมาดิมาดิ ปึ๊บปึ๊บเอ้ยเอาโดนเฉยเลยครับ combo หน่อยจ้าเอ้ยปิ้วปิ้วเอ้ยนี่ไง combo ได้เอ้ยชิบหายแล้ว กูโดนตอดเหมือนกันเว้ยเอาวะ ulti กูตรงมาแยกล่างเลยเว้ยปึ๊บปึ๊บพ่นแสงครับพ่นแสงพุ่งปิ้วโอ้โห อ่ะเรียบร้อยนะครับผมนะตะโดง combo ง่ายจังวะตอนแรกกูเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมีสองสีไอ้นี่สีอะไรอ่ะอุ้ยสีชมพูไอ้นี่สีแดงอันนี้สีแดงนะครับนี่ เป็นตรีมนะครับผมนะเป็นทรีมเอา <laughs> หายไปเลยหายต่อหน้าต่อตาเลยนะครับผมนะน้องดูซิว่าเขาจะออกมาอีกเปล่าเฮ้ยออกมาอีกแล้วนะครับเขาไม่ยอมแพ้ว่าเฮ้ยเอามาดิเอาเรียกลูกน้องออกมานี่สามลุมหนึ่งเว้ยเอาไงเอาไงจังหวะนี้ยังไงครับขอจี้จี้หน่อยได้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 เฮียมากูโดนแล้ว โอ้เขาเป็นผลอะไรนะเฮ้ยจะจะจะลบก่อนลบก่อนลบก่อนเฮ้ย ใจเย็นครับเขาแบบอยู่ไหนวะ อยู่นี่โอ้โหปิวกระเด็นเด่นเลยมาดิมาดิไม่ได้กลัวนะครับ ปึ๊บปึ๊บอือหือ เรียบร้อยครับ อุ้ยเชื่อโอ้ยอือหือโอ้โหโอ้โห combo กูเป็นชุดเลยอุ้ยมา ulti กูต้องมาแล้วล่ะมาดิ ไม่ได้กลัวนะครับ ulti มานี่เป็นไง พ่นพ่นแม่งนี่เป็นไงอืม โอ้โห combo นะครับผมและตุยเย่เลยนะฮะพี่จะบอกว่านะครับผมนะคือมัน combo โคตรดีเลย skill อันนี้คือแบบว่ามัน stun ศัตรูด้วยนะครับผมนะทำ damage ต่อเนื่องแล้วก็ combo กับทางด้านของเผ่าอะไรนะไซบอร์กด้วยใช่ไหมโอ้โหเลือดหายเป็นน้ำนะคุณผู้ชมแล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยมันใกล้เข้ามาแล้วนะครับผมนะในเรื่องของวันสงกรานต์นะครับผมนะฮะเตรียมตัวกันยังไงกันบ้างนะครับคุณผู้ชมฮะมีโปรแกรมไปเที่ยวไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูได้นะครับผมนะส่วนตัวพี่เองก็อาจจะหยุดไปเที่ยวกับครอบครัวนะครับผมนะประมาณสักสี่ห้าวันอะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชมฮะเออก็บอกไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยละกันในช่วงนั้นคืออาจจะไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับผมนะอาจจะมีคลิปดองให้ดูบ้างนะครับผมนะอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฮะแต่ว่าทางร้านเนี่ยนะครับผมนะก็คือยังเปิดขายปกตินะครับผมนะมีแอดมินคอยตอบอยู่นั่นเองนะครับสามารถไปสั่งซื้อสั่งจองกันได้นะครับผมนะแต่แค่เพียงว่า YouTube พี่อาจจะหายไปประมาณสัก สี่ถึงห้า วันประมาณนี้นะครับผมนะน้องๆโอเคนะครับเราขออนุญาตทำการย้ายเซิร์ฟกันสักนิดหนึ่งนะครับผมนะหาเซิร์ฟที่มันแบบว่าคู่ควรนะครับผมนะกับเราอะไรประมาณนี้ทุยไอ้อย่าพูดยังพูดติดๆขัดๆเลยนะคุณผู้ชมมาข้อดีของผลนี้เลยนะครับผมนะพี่มองว่าเป็นการสามลุมหนึ่งนั่นแหละนะครับผมนะก็คือมันมีสามร่างนะครับผมนะสามารถมารับ damage แทนเราได้แล้วก็ ulti ของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการที่เรามีสองชีวิตนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นผลที่โกงนะครับผมนะในเรื่องของการที่เล่นสายดาบแต่ว่ากูเล่นสายผลนะครับผมนะไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาอีกแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราดูกันว่าเซิร์ฟนี้เขาจะยังไงนะครับแม่งเอ้ยไม่มีใครอยู่ในเซิร์ฟนี้เลยเดี๋ยวนะฮะโอ้โหอยู่กันเต็มเซิร์ฟแต่กูมองไม่เห็นเลยนะครับเขาไปไปอยู่ไหนกันเฮ้ยเอ้ยกูย้ายเซิร์ฟมากูย้ายมาฟรีเหรอเนี่ยนะครับผมนะรอกันนานๆนะครับคุณผู้ชมมาอ่ะเดี๋ยวย้ายรอบหนึ่งละกันนะคุณผู้ชมเอาอ่ะตอนนี้ทำการย้ายเซิร์ฟมาแล้วนะครับผมนะฮะไม่ทราบว่าจะมีคนอ่ะดาดาดา มาต้อนรับคุณเลยว่ะเฮ้ยเอามาเถอะอ่ะจ้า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 จะไปไหนจ้าเฮ้ยปึ๊บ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  เอา combo มั่ว โอ้โหเขาจะเอากับเราอยู่เอา ว้าวทั้งคู่นะครับคุณผู้ชมฮะมาเข้าสู่โหมดสามลุมหนึ่งอีกแล้วนะครับผมนะฮะหมาหมู่ปึ๊บปิ้วอ้าวโดนก่อนเลยว่ะคุณผู้ชมมามาดิ ปึ๊บตัดหน้ามันปิ้วปิ้วอ้าว ปิ้วแช่แช่ครับแช่แช่ครับเรียบร้อยเอ้ยเอาโดนไอ้เหี้ยกูนึกว่าจะไม่โดนไอ้เหี้ย skill มัน delay หรือยังไงวะมันเซิร์ฟมัน ping หรือยังไงก็ไม่ทราบนะคุณผู้ชมฮะไซส์ skill แบบอือหืออันนี้ต้องแจ้งก่อนเลยว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เจอตึงนะครับผมนะอาจจะเจอแบบพวกกระเลวกระลาดอะไรประมาณนี้ไก่ๆอะไรประมาณนี้เพราะว่าผลที่พี่ใช้มันก็ไม่ไม่ได้ตึงอะไรขนาดนั้นแล้วเล่นเป็นสายผลด้วยนะครับผมนะเหมือนเด็กน้อยเล่นอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมดักไว้ก่อนดักไว้ก่อน เฮ้ยเหี้ยแม่งวิ่งโคตรไว มึงไวจัดมึงไวจัดแล้วนะครับยังไงยังไงครับ ping เปล่า ปึ๊บพ่นพ่นเอ้ย หายแล้ว หูย มาดิ อ่าผลพร้าวว่ะ หูย โดนครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับใช้สมาธิในการเล่นเกมแป๊บหนึ่งนะฮะเฮ้ยไอ้เหี้ยกูตายแน่เลย หูยมาดิ โอ้ยดิมาดิมาดิ เอา skill ใช้อันนี้ซะโดนซะด้วยเอ้ยเป็นไงโดนไฟแช่เป็นไงแตกแตกแตกอุ้ยไม่แตกอะไรวะ เรียบร้อยนะครับผมนะฮะโดนไฟเป่าตูดตุยเย่เลยนะฮะเอาไอ้เหี้ยแม่งมาโกงโกงแต่ไกลเลยเหรอมึงเนี่ยมึงโกงแต่ไกลเลยโอ้โหเซิร์ฟดีแม่งมีแต่ผลโกงๆอ่ะคุณผู้ชมฮะมีผลเสือมาแล้วหนึ่งนะครับผมจะขออนุญาตเปิดสามลุมหนึ่งหน่อยก็แล้วกันนะฮะจะได้แบบว่าเออสูสีกันหน่อยนะฮะมาเดี๋ย ปิ้วปิ้ว ไม่เฮ้ย skill มันก็กว้างเหมือนกันนี่ว่ะมาเดี๋ย มาเดี๋ยไปไหนแล้ววะอยู่นู่นปึ๊บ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 แข็งหน่อยเอ้ยแช่แข็งนะครับ ผลเสือแม่งก็โกงจัง โกงจังเลยนะครับ ปิ้วปิ้ว โดนเปล่าโดนให้กูสักหน่อยนะโอ้โห แตกระเบิดแบบยังยัง delay อยู่เลยระเบิดกูยัง delay เลยนะครับผมแล้วร้องเอ้าแช่แข็งนะปึ๊บปุ๊บยังไงไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีครับไม่ต้องหนีตัวแช่แช่โอ้โหเอ้าไอ้สัตว์เอ้ยนิดเดียวเอ้าตาย <laughs> ขาตายนะคุณผู้ชมอะแม่โดน skill แช่ไปแบบเหวอเลยอะไรอย่างงี้หรือเปล่าโอ้โหตอนแรกกูก็ชมนะว่าเหี้ยแม่งเจอผลโกงที่ไหนได้ไม่ได้โกงนะมาต่อกันนะครับผมนะเซิร์ฟดีเบื่อจะเจอตึงๆอีกแล้วนะครับผมนะฮะเราจะแยกร่างแล้วก็จะทำการเข้าไป last shot เขานะครับเรียบร้อย last shot <laughs> โอ้โหงาน last shot นี่เป็นงานของเราอีกแล้วนะครับผมนะฮะเก็บหนึ่งเก็บสองเก็บสามเก็บสี่เลยหรือเปล่านะครับปิ้วจะไปไหนจ้าเดินไม่ออกเลยอุ้ยเฉียเฉียแล้ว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 โอ้ยอุ้ยเฉียแล้ว โอ้ยจะตายคุณผู้ชมกูจะตาย ปึ๊บ last shot หรือเปล่าโอ้โหเอ้ยกี่ล้านวะเนี่ยโอ้โหเย็ดแค่กูโดนอีกแล้วครับน้องๆโอ้โหดีนะกูมีสองชีวิตไม่งั้นกูแย่ไม่งั้นกูแย่กูบอกเลยดีกูมีสองชีวิตนะคุณผู้ชมโอ้โหแยกร่างมาก่อนแยกร่างก่อนเลย ปึ๊บปึ๊บแช่ก่อนครับอือหือ ดีนะกูมีสองชีวิตไม่งั้นกูตายโอ้โห คุณผู้ชมฮะ เอาว่าเขาจังหวะนี้เขาจะเป็นยังไงครับเขาจะวิ่งหนีเราแล้วนะคุณผู้ชมฮะเขาหนีเราแล้วเขาหนีเราแล้วยังไงครับ เฮ้ยเฮ้ยเขามี ulti เขามี ulti เขามี ulti เฮ้ยอยาอยาอยา อยานะครับอยานะครับอ้าวตายเองหรือเปล่าตายเองหรือเปล่า ตายเองหรือเปล่ายังไงครับ ตายเองตายเองไหม มาลูกสมุนลูกสมุนต้องมาแล้วล่ะ ลูกสมุนต้องมาแล้วอ้าวตายเองนะเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยเปล่าตายเองเปล่ายังไงครับอือหือ โหเขาหนีได้คุณผู้ชมทำไมเขาหนีเราอย่างนั้นล่ะโอ้เขาเป็นเผ่ามิงด้วยคือกูวิ่งไม่ทันอ่ะวิ่งจนเผ่ากูจะหมดแล้วเนี่ยฮัลโหลอ่ะตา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 กูเห็นนะ กูเห็นนะกูเห็นนะเรียบร้อยแตกหนึ่งสวยพี่สวยเฮ้ยไอ้นี่ผลอะไรเฮ้ยมึงผลอะไรเนี่ยเฮ้ยมึงผลอะไร เฮ้ยอะไรเอาเอาเอามาจากไหนเอาเอาเอาเฮ้ย ใจเย็นดิ โอ้ยใจเย็นดิกูมีชีวิตเดียวด้วยโอ้โหกูมีชีวิตเดียวด้วยมึงใจเย็นสิเออนะครับผมนะน้องๆไม่เข้าใจเลยบึ้ม ปึ๊บ combo ก่อนเลยครับ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหเอ้ยกูจะตายกูจะตายกูจะตาย โอ้ยเชี่ยแม่งโอ้โหกูตายกูตายอ่ะเรียบร้อยเออเฮ้ยกูมีสองชีวิตก็จริงแต่คือกูก็ตายเป็นเหมือนกันนะครับตรงๆเห็นไหมครับผมนะเมื่อกี้นี้พี่เก็บไปตั้งสามตัวแต่ว่าก็กระตายทีนึงก็ถือว่าโอเคอะไรครับผู้ชม ความโหดมันก็พอได้อยู่นะฮะเอาว่ะตอนนี้พี่เจอกับห้าร้านนะคุณผู้ชมฮะค่อนข้างเออเขาแปลงเป็นเผาแล้วแปลงเป็นเผาแล้วเชี่ยกูหนีก่อนตาตาตาอ่าเรียบร้อยนะครับผมนะฮะโดนลูกล่อลูกโชนของพี่นะฮะ ปึ๊บปึ๊บเป็นไงโอ้โหบินได้ด้วย โอ้โห ปุ๊บตูมเป็นไงตุยเย่หรือเปล่า ขอแปลงเผาบ้างอืมแปลงเผาบ้างมองอะไรไม่เห็นเลย ไอ้เหี้ยมองไปเผาแล้วมองอะไรไม่เห็นเลย ปึ๊บปึ๊บอืมโดน skill นี้รัวๆเลยปึ๊บอ่าเรียบร้อยนะครับ ปึ๊บพุ่งไปไอ้เสร็จเอ้ยโดน skill ติดของเขาอีก แม่งเฮ้ยกูนี่คือโคตรแบบโชคดีโชคดวงดีอะไรอย่างงี้ไง มามึงลงกับพื้นมึงตายนะอย่างเงี้ยเอ้ย มาดิพ่นพ่นพ่นไฟใส่แม่งเลย กูจะตายคุณผู้ชมแต่อย่าลืมไปว่าเรามีสองชีวิตนะครับอุ้ยไม่ถึงว่ะเขาล็อกลูกดาวไม่ใช่ลูกดาวดิเขาล็อกลูกกระจอกของเราแล้วอะครับอุ้ยกูจะตายฮะกูจะตายเออ แปลงร่างก่อนแปลงร่างก่อนเออมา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  อีกนิดเดียวเขาจะตายแล้วนะครับอีกนิดเดียวจะตายแล้วนะ เฮ้ยจะตายนะครับระวังให้ดีระวังให้ดีนะครับปึ๊บระวังจะตายนะจะตายนะอ้าวโดน damage นะโดน damage นะตัดเค้นก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บอือระเบิดตุ้มไม่ถึงว่ะ เฮ้ยเล่นยากจังวะ ขอหน่อยนะขอหน่อยนะเลือดกูก็จะหมดหลอดเลือดมึงก็จะหมดหลอดแต่มึงฮิวได้ไงประเด็นไงจ้าจ้าจ้าแปลงร่างครับ เล่นยากนะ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 เอาตายนะตายนะ ตายนะครับตายนะโอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยตุยเย่นะครับผมน้องๆห้าร้านคนดีไม่ธรรมดานะครับผมน้องๆโอเคก็ตามนี้เลยละกันนะครับผมนะค่อนข้างที่จะเล่นลำบากเล่นยากนิดนึงนะครับผมนะเพราะว่าแต่ละ skill เนี่ยมันใกล้นะครับผมนะฮะถึงจะบอกว่าเฮ้ยมันมีหลายชีวิตแต่ใช่ว่ามันจะตายไม่ได้นะครับผมนะฮะโอเคในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้แล้วกันผมนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะแล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับอยากให้เล่นผลอะไรก็ขอกันเข้ามาเยอะๆนะครับพวกน้อง
So you're still thinking.